สวัสดีครับพบกับอู่ต่อรถยกช่างเป็ดติดตามเคยนะครับ วันนี้ก็จบไปอีกหนึ่งคันนะครับ ผมมาจากใต้นะครับเป็น Big M นะครับเรากำลังจะ ทำช้อนล้อเลยอีกตัวเดียวนะครับช้อนล้อเลยอีกตัวเดียวนะครับ นี่ก็คืออุปกรณ์รายการที่ลูกค้าจะได้นะครับ ผมก็คือ เสียบบิโก้นะครับผมแล้วก็แทงข้างแล้วก็สับโซ่นะครับท่านใดที่สนใจก็ติดต่อสอบถามกันได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 0883179284 ครับลูกค้าจะเดินทางกลับใต้วันนี้นะครับ นี่ลูกค้ามานอนรอเอารถเองเลยนะครับคันนี้ใช้เวลาต่ออยู่ 4-5 วันนะครับท่านใดที่สนใจก็ติดต่อสอบถามกันได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 0883179284 นี่ครับลูกค้าครับ ลูกค้ามาจากใต้นะครับเก็บอุปกรณ์ตัวเองนะครับผมจะเดินทางกลับวันนี้นะครับท่านใดที่สนใจก็ติดต่อสอบถามกันได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 0883179284 นะครับลูกค้าทำงานดิบนะครับ ไปทำสีเองนะครับท่านใดอยากจะมีรถยกไว้ใช้งานก็ติดต่อสอบถามกันได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 0883179284 นะครับตัวนี้เน้นเป็นเหล็กใหญ่เหล็กหนาแน่นอนนะครับเชื่อมให้ความแข็งแรงแน่นอนนะครับคันนี้มาจากใต้นะครับมาจากสุราษฎร์นะครับผมมาจากสุราษฎร์นะครับท่านใดที่สนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 0883179284 นะครับลูกค้ากำลังเตรียมของที่จะเดินทางกลับ ภูมิลำเนาที่ใต้แล้วนะครับผมวันนี้กลับวันนี้นะครับผมนะครับท่านใดที่อยากจะมีรถยกไว้ใช้งานก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับที่เบอร์โทรศัพท์ 0883179284 นะครับตัวนี้คืออุปกรณ์ที่ลูกค้าที่จะได้นะครับลูกค้านำไปทำสีเองนะครับอุปกรณ์ก็ให้ครบนะครับผมไม่ว่าจะเป็นช้อนล้อนะครับไม่ว่าจะเป็นช้อนล้อช้อนแหนบ นะครับผมท่านใดที่อยากจะมีรถยกไว้ใช้งานก็ติดต่อสอบถามกันได้นะครับเบอร์โทรศัพท์ 0883179284 นะครับ ตอนนี้เหลือเจาะช้อนล้ออีกตัวสุดท้ายนะครับเหลือเจาะช้อนล้ออีกตัวสุดท้ายนะครับลูกค้ากำลังเตรียมของขึ้นรถที่จะกลับบ้านแล้วนะครับผมก็ งานเหล็กใหญ่เหมือนเดิมครับรางน้ำนะครับผมรางน้ำนะครับ นี่ลูกค้ามาจากใต้นะครับราคา 38,000 นะครับผมที่ลูกค้ามาทำนะครับคันนี้จบไปที่ 38,000 ที่ลูกค้ามาทำนะครับเป็น Big M มาจากสุราษฎร์นะครับผมมาจากสุราษฎร์ท่านใดที่สนใจก็ติดต่อสอบถามกันได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 0883179284 นะครับเป็น Big M Cab นะครับทางอู่เรายินดีบริการ นอกพื้นที่นะครับไม่ว่าจะเป็น รถยกนะครับผมไม่ว่าจะเป็นรถสไลด์นะครับติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 0883179284 นะครับวันนี้ก็เสร็จไปอีกหนึ่งคันนะครับเป็น Big M Cab นะครับลูกค้าเตรียมของกลับบ้านแล้วนะครับผม ลูกค้าจะเอาไปทำสีเองนะครับผมลูกค้าจะเอาไปทำสีเองนะครับลูกค้ารีบนะครับท่านใดที่สนใจก็ติดต่อสอบถามกันได้นะครับไม่ว่าจะเป็นงานดิบงานสีนะครับทางอู่เรายินดีให้บริการนะครับท่านใดที่อยากจะมีรถยกไว้ใช้งานก็ติดต่อสอบถามกันได้นะครับที่เบอร์โทรศัพท์ 0883179284 นะครับผม วันคันนี้ลูกค้าเดินทางมาไกลนะครับมาที่จังหวัดเลยนะครับนอนรอเอารถเลยนะครับ รูเราเจาะไว้ทั้งหมดอยู่ 1 2 3 4 5รูนะครับรูล็อกโซ่นะครับแล้วก็มี รูล็อกโซ่ใหญ่นะครับแล้วก็มีตัวประคองนะครับมีตัวประคองที่ทางร้านเราติดตั้งนะครับผม พร้อมใช้งานนะครับท่านใดที่สนใจก็ติดต่อสอบถามกันได้นะครับที่เบอร์โทรศัพท์0883179284นะครับเหล็กใหญ่เหล็กหนาแน่นอนนะครับทางร้านเรานะครับลูกค้ากำลังเก็บของขึ้นรถนะครับที่รายการที่ตัดออกนะครับท่านใดที่สนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ที่เบอร์โทรศัพท์0883179284นะครับ โอเคนะครับดูคันต่อไปนะครับคันนี้ก็จบแล้วนะครับผมสวัสดีครับ เราให้ดูกันอีกนิดนึงนะครับผมนี่ครับผม เราใส่ใจรอยเชื่อมทุกจุดนะครับรอยเชื่อมเราใส่ใจนะครับเหล็กเป็นเหล็กรางน้ำทั้งเส้นนะครับเหล็กรางน้ำทั้งคันนะครับคันนี้นะครับเป็นเหล็กรางน้ำทั้งคันนะครับลูกค้านำไปทำสีเองนะครับเป็นงานดิบนะครับ โอเคนะครับจบเรียบร้อยนะครับ เราดูคันต่อไปนะครับผมสวัสดีครับ